สวัสดีครับ มารีวิวตู้ลำโพงบลูทูธ รุ่นขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกรุ่นนะครับ พอรุ่นนี้ถามกันมาเยอะขอรีวิวกันมาเยอะนะครับ รุ่นนี้นะครับความกว้างหน้าตู้ 10.5 นิ้วนะครับสูง 15 นิ้วนะครับ แล้วก็ลึก 9 นิ้วนะครับ เป็นตู้ลำโพงขนาดใหญ่นะครับ นี่ครับออปชั่นครบเลยนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวพกพาไปได้ทุกที่นะครับ แบตเตอรี่ในตัวสามารถเปิดได้ 3-5 ชั่วโมงนะครับแล้วก็สามารถต่อเพิ่มเติมได้อีกนะครับนี่ครับช่องเสียบแบตเตอรี่เพิ่มอีกได้นะครับแบตมอเตอร์ไซค์อะไรก็เสียบเพิ่มได้นะครับ มีชุดไมค์สายเสียบให้อีก1ชุดนะครับอันนี้เสาอากาศวิทยุนะครับนี้ปรับ volume ทุ้มกลางแหลมนะครับแล้วก็มีปรับไมค์ echo นะครับ ฟังก์ชันครบทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้สามารถ เสียบ ขาตั้งนะครับที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับขาตั้ง3ขานะครับเสียบได้นะครับมีให้ครบเลยนะครับ นี่เราเปิดบลูทูธไว้อยู่นะครับ มาลอง test เสียงไมค์ดูก่อนนะครับว่าดังดีไหมครับนี่ครับเป็นไมค์ลอยไร้สายนะครับ มีให้มันให้1ตัวนะครับลองฟังเสียงดูนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 5 test ฮัลโหล
เสียงดีมากเลยนะครับ แล้วเรามาลองเชื่อมบลูทูธกันไว้แล้วนะครับนี่ครับเปิดโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ นี่ครับ YouTube ในคาราโอเกะครับง่ายที่สุดครับร้องเพลงได้เลยนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล1 2 3สามารถร้องเพลงตามไปได้ด้วยเลยนะครับ
มาดูฟังก์ชันต่อไปนะครับ ต่อไปก็เป็นUSB นะครับ นี่ครับเปลี่ยนโหมดนะครับ
เปรียบเหมือนเป็นเช่นนกขมิ้น ยุพินจงโปรดเห็นใจ พี่เสี่ยงโชคด้วยน้ำตาเหมือนคนไม่มีค่า ทุกวันเวลาร้องไห้ พี่คนจน
เปลี่ยนเพลงได้นะครับ
สู้ ทน
กดที่ นี่ครับ สามารถกดที่รีโมทก็ได้นะครับนี่ครับรีโมทก็มีนะครับเราไม่ได้ใส่ถ่านไว้นะครับ เราเปิดกดที่ตรงนี้เลยครับ
DJ Erwin.
เป็นโหมดต่อไปก็เป็นนี่ AUX นะครับ เชื่อมต่อเครื่องเล่นภายนอก ไม่ว่าเป็นโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรได้หมดนะครับ เครื่องเล่นต่างๆใส่ได้นะครับ แล้วก็โหมดต่อไปก็จะเป็น FM นะครับ FM นะครับ ก็กดหาคลื่นเอานะครับ อันนี้เราไม่ได้ชักเสาอากาศขึ้นเราผ่านเลยนะครับ แล้วก็ มาบลูทูธอีกทีนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเสียงดังดีคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ เป็นลำโพงขนาดพกพาง่ายไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป ให้พลังเสียงที่ดังแรงได้เป็นร้อยๆเมตรเลยนะครับ เรามาจบรีวิว กันเพียงเท่านี้อย่าพึ่งนะครับ เราอย่าลืมแนะนำสินค้านี่ครับ มีอุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ ไมโครโฟนไร้สาย1ตัวนะครับ ที่ชาร์จนี่ครับหม้อแปลงชาร์จแบตนะครับ อยู่บ้านก็เสียบขาไว้ได้เลยนะครับ มีรีโมทให้นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ